ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man แล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับปก็ผมป้องแล้วก็ช่อง OnePong ครับ คลิปนี้จะเป็นการจัด TierList ตัวละคร UR แล้วก็ SSR Plus นะครับ อัปเดตล่าสุดเดือนธันวาคม 2568 นะครับ โดยที่ณตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ย meta ล่าสุดเนี่ยจะเป็นตัวละครกระบองเหล็ก UR ร่าง 2 ที่เข้ามานะครับในเกมนะ เราจะไม่ได้อิงใน meta อนาคตนะครับ เพราะว่า meta อนาคตเนี่ยก็คือจะเป็นพวกเกียโล SSR Plus หน้ากากหวานอะไรประมาณนั้น แต่เราจะอิงณปัจจุบันเอาเป็นหลักนะครับ โดยที่ในคลิปที่แล้วผมก็ได้รับ feedback มาแล้ว เอ้ยมันก็ดีอยู่ก็คือพี่ครับ ถ้าตัวไหนเป็นอะไร พี่ว่าพี่แยกตัวไปอยู่ใน tier อะไรดีกว่า คนบางคนก็จะไม่สับสน เพราะว่าบางตัวมันแบบว่าเฮ้ย มันถ้าไม่มีตัว UR มันคือตัวกากๆเลยอ่ะมันมีแค่ค่าปลดอะไร ผมก็ ก็ make sense ดี เดี๋ยวรอบนี้เราจะมี tier อะไรแยกออกมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ถ้าตัวไหนที่มันเป็นทั้งอะไรและมันพอใช้ได้ เดี๋ยวผมจะพูดเป็นเรียงตัวแล้วกันนะครับ เริ่มจากบาคุซันก่อน RBC ก่อนนะครับ จักรพรรดิเด็กนะครับ tier อะไรโบลอส tier อะไรนะครับด้วง tier อะไรกระบองเหล็ก tier อะไรนะครับคิง คิงจริงๆเนี่ยมันก็อะไรแต่มันอ่ะเดี๋ยวพวกอะไรผมค่อยไปจัดแยกนะครับ เกริวอันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ อันนี้ผมว่าของดีนะครับ เอาไปเลย tier S นะครับซิลเวอร์แฟงนะครับ แล้วก็ราชาราชาทั้งอะไหล่แล้วก็ทั้งดีเหมือนกันใส่นี่ไว้ก่อนนะครับอะตอมิกอะตอมิกนะตอนนี้ไม่ได้ meta ผมว่ามันอาจจะที่ B ไว้กันนะครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แล้วก็กาโร่ tier อะไหล่ฟินิกแมนอันนี้ไม่อะไหล่นะครับ ตัวใช้งานจริงผมว่าผมให้อยู่ที่ A A หรือ B เดียววะ A ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเราจะลดเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แล้วก็โกเคสึนะครับ โกเคสึเนี่ยเป็นตัว SSR Plus เนาะก็จะคอยมีแบบพวกรับ damage อะไรประมาณนั้น ผมคิดว่าภาพรวม RK อาจจะพอใช้ได้อยู่ที่ A ครับ Flash นะครับ Flash เนี่ยตัวนี้ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าตัวผมจะนับตัวไหนใน tier อะไรก็ต่อเมื่อเฮ้ยตัว UR ที่เป็นต้นตอของอะไรอ่ะ ตัวนั้นเป็นตัวที่ดีนะครับ ซึ่งตอนนี้ Flash มัน Flash UR มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นตัว Flash ล่างนี้อาจจะให้ที่ C นะ เอาไว้ buff speed นะครับ เกโลเกโลนะตอนนี้เนี่ย ถ้าในแง่การใช้งานอาจจะอยู่ที่ C นะครับอยู่ที่ C ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัว พิกกอสพิกกอสอันนี้ tier อะไรเหมือนกัน แล้วก็ราชาราชา tier อะไรแทงท็อปอันนี้ไม่ใช่ tier อะไรนะครับแทงท็อปเนี่ยผมอาจจะให้อยู่ที่ตัว tier A นะครับ ผมว่ามันก็ยังพอเล่นได้ แล้วก็ม้านะครับ ม้าเนี่ยเป็นได้ทั้งอะไหล่แล้ว core นะครับ ม้าเนี่ยผมคิดว่าตัวมันเองอ่ะดีมากนะครับไม่ใช่ดีมากหรอก เป็น core พื้นฐานละกันสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆนะครับสำหรับที่ไม่มีจริงๆเนี่ยผมให้อยู่ที่ A ไว้ก่อนนะครับ แต่มาก็เป็นแต่จริงๆมันก็ไม่ติด meta แล้วแหละเนาะอัศวินแล้วก็เมลสกาดเมลสกาดเนี่ยผมให้อยู่ที่ A เลยนะครับ แล้วก็มาเฝ้าบ้านอันนี้ไปนี่เลยนะครับ แล้วก็โกลิบาสนะครับโกลิบาสเนี่ยผมยังให้อยู่ที่ A นะ เป็น SSR Plus gen ใหม่ๆซอมบี้แมนตัว buff speed แต่มันไม่ได้ buff speed ถาวร ซึ่งกาโร่มันอยู่ถึง turn 7ผมมองว่าซอมบี้แมนตอนนี้ไร้ประโยชน์มากนะครับ ใน meta ที่ทุกคนมีกาโร่ผมพูดจริงๆเลยซอมบี้แมนไร้ประโยชน์นะครับ ผมมองว่าอย่างนี้เลยนะ คือสุดท้ายอะถ้ามันไม่ได้ buff speed ถาวรแล้วมันต้องมา buff ใหม่ทุกรอบอะ turn 7ถ้ากาโร่ช้ากว่ามันก็เท่านั้นเผื่อเปลืองสล็อตด้วย อาจจะอยู่ที่ C ไปก่อนนะครับ หรือ B R B ผมต้อง R B ไปก่อนแล้วกันนะครับโพลีโพลีโพลีเนี่ยผมให้ A เลยนะครับ ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ตัวเมทัลไนท์เมทัลไนท์เนี่ยโอ้มัน ตอนนี้ตัวกันนั่นกันนี่มามันเยอะเนาะผมคิดว่าเมทัลไนท์อาจจะให้ tier แต่ผมว่าดึงขึ้นได้นะครับ ดึงขึ้นได้อยู่มาเป็น S นะครับเอ้ยแต่กาโร่มันกันปะวะ ถ้ากาโร่มันกันนะผมอาจจะดึงมาแต่เหมือนผมจำได้ว่ากาโร่น่าจะกันนะครับ เอาลงมา A ก่อนนะ แล้วก็ดาร์กชายโอ้ตัวนี้ให้ S นะครับ แล้วก็ทัตสึมากิระดับ UR ผมให้ tier A นะครับ tier A มันก็ผมว่ามันไม่ได้แตกต่างจาก SSR Plus อะไรขนาดนั้นอะในคอมเมนต์ของผมในตอนนี้นะโซนิกนะครับโซนิกตัวล่างนี้ก็ให้อยู่ที่ tier ตอนนี้มันมีโซนิก UR แล้ว tier A แล้วกัน tier A พอนะครับ tier A พอนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวเมทัล เจไม่ใช่เป็น G4 G4 ให้ A นะครับ แล้วก็ซุยริวซุยริวก็ให้ A เหมือนกัน แล้วก็คอโบลอสนะครับโบลอสเป็นคอผมให้อยู่ที่ S นะครับณตอนนี้นะครับ แล้วก็กระบองเหล็กล่าง UR ล่างหนึ่ง อาจจะให้อยู่ที่ ผมกำลังคิดอยู่ว่า คือถ้าใส่ตัวนี้มันจะใส่ร่างนั้นไม่ได้ แต่สมมุติว่าถ้าต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย คือตอนนี้พอมันเลือกใส่ได้แค่ร่างเดียวได้ ผมให้มัน drop ลงมาหน่อยอยู่ที่ A นะครับ เพราะมันคือตัวละครเดียวกัน แล้วก็บอมอยู่นี่เลยนะครับคิงนะครับคิงเนี่ยก็ให้อยู่ S เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อะตอมิกร่าง UR ผมให้อยู่ที่ A นะครับที่ A ที่ A แล้วก็ถัดมาเป็นเกลวินเกลวินเนี่ยก็จะเป็นตระกูลตัวที่ buff ถาวรแล้วผมว่า buff ถาวรโอเค เอาไปเลย S นะครับ แล้วก็ตัว เมลสกาด UR นะครับ tier เดียวกันเลย A ไปก่อน เฮลไฟเฟมไฟยับไปไฟมันมี skill support ที่ดูเยอะแต่ ผมคิดก่อนนะ ผมให้มัน S เลยดีกว่าเหลือเกิน ผมว่าโอเคได้อยู่นะครับ โอเคได้อยู่นะ อ่ะ S ไปก่อนนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น Genos Genos เนี่ย เนื่องจากตอนนี้ตัว damage มันยังไงก็แย่งกาโลยาก แล้วมันทำอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกจากทำ damage และ damage ก็ไม่ได้แรงด้วยใน meta ตอนนี้นะครับ เบาเลยแหละก็อยู่ A ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็โกเคสึโอ้โห โกเคสึตอนนี้นะ ผมว่าอยู่ในระดับของมันต้องมีเลยนะ ของดีแฟชนะครับแฟชเนี่ยก่อนหน้านี้เราจะเจอแบบใส่ meta ใส่เลือดมากแต่ผมคิดว่าก็ยังให้ S ได้อยู่นะครับหรือว่าผมควรจะดึงแฟชล่างนี้ขึ้นมา ผมว่าอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่าแฟชมันไม่ใช่ damage หลักอยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่ถ้าจะเล่นมันต้องใส่เป็นเลือด ใส่โจมตียืนไม่ได้นะครับ ตอนนี้ แล้วก็ Mosquito Girl นะครับ ระดับ UR ตัวนี้ผมให้เป็น Tier S ครับ จักรพรรดิเด็กโอ้อันนี้มันตัว core ตอนนี้นะ มันไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก จัดไปเลย tier ของมันต้องมี แล้วก็ซอมบี้แมนอันนี้รู้อยู่แล้วนะครับ มันเป็นตัวว่า speed hero นะครับ ผมก็ให้นี่เหมือนกันนะครับ ของมันต้องมี ฟูบุกิก็ยังให้ tier S นะครับ แล้วก็อัศวินจักรกลอัศวินจักรกลเนื่องจากตอนนี้เจอแบบว่า เจอกาโร่กระหน่ำมากเกิน ผมคิดว่าอยู่ที่ A นะครับ เพราะมันได้ฟัน มันไม่ได้มี skill ช่วยทีมอะไรเลยนะครับ แล้วก็พี่ด้วงเนี่ย กระบองเนี่ย มันลดรอบตายเกิด ผมให้ด้วงลดมาที่ S S นะครับ ผมว่า S นะครับ แล้วก็พิกกอสเนี่ยแน่นอนคุณสมบัติมันตอนนี้ยังไม่มีใครแทนเนาะผมอาจจะให้อยู่ที่ ถ้า part 2ของมันต้องมี ถ้า part 1เนี่ยผมให้อยู่แค่ S เองนะ ผมว่า คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าพิกกอสมันไม่ได้จำเป็นต้องมีขนาดนั้นแล้ว เพราะว่า damage กาโร่มันแดกเรียบเลย ที่จะมีข้อดีก็คือเรื่องกลยุทธ์ แต่ มันก็เอาไว้แก้คนเปิดก่อนนะมันแก้ได้แค่แรกๆ หลังๆ ก็ไม่มีผลอะไร ผมคิดว่าพิกกอสผมอาจจะให้ S นะครับ ในรอบนี้นะ ต้องดึงมันลงมาแล้ว แล้วก็ ตัวกาโร่โอกาโร่อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเป็น คนเล่นเขารู้กันนะครับ <laughs> แล้วก็โซนิกอันนี้ก็เหมือนกันเลย คนเล่นเขารู้กัน แล้วก็กระบองนะครับ กระบองยังไงผมก็ให้ระดับ S นะครับ เพราะว่าถ้ากาโร่ตีกัน คนเปิดก่อนไม่มีกระบองเนี่ย ก็อาจจะแพ้นะครับ เพราะว่าอีกฝั่งเขาจะแบบมีกระบองคอยมากลับมาไล่ตีนะยกเว้นกรณีพลังห่างกันเยอะ ถ้าพลังเท่ากันเนี่ยยังไงคนมีกระบองมาชนะอยู่แล้ว เพราะว่ามันซัดกาโร่ตายอะไรประมาณนั้นเปิดก่อนบวกกระบองอะไรจะค่อนข้างได้เปรียบมากนะครับ แล้วก็มันแก้ด้วงแก้ม้าด้วยม้าจริงๆมันก็กาโร่ก็แก้แล้วแหละแต่มันแก้กาด้วงได้นะ ต่อไป ราชาใต้ดินแผ่นนี้จะอยู่ที่ S ไปก่อนนะครับ แล้วก็ราชาทะเลลึก ราชาทะเลลึกผมก็ให้ที่ S เช่นกันนะครับจะมาทบทวนตัว tier กันก่อน ตัวของมันต้องมีเนี่ยผมก็จะให้เป็น 6 ตัวนี้ นอกนั้นเนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่คุณสามารถสลับเข้าสลับออกได้ ว่าจะใช้ตัวไหนนะครับ แล้วก็ระดับ S คิดก่อนนะระดับ S น่าจะถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ระดับ A นะครับ ระดับ A ระดับ A น่าจะประมาณนี้ระดับ B ระดับ C นะครับทีนี้ตัวอะไรนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวอะไรแต่ละตัวกันว่าตัวมีตัวไหนที่เฮ้ยถ้าเราไม่มีตัว UR ตัวมันเองมันอยู่ tier จริงระดับไหนนะ โอเคจักรพรรดิเด็ก tier จริงอยู่ระดับไหนอยู่ C ครับแต่มันเป็นอะไรนะอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือเดี๋ยวผมจับใส่เลยแล้วกันนะอันนี้คืออะไรเรารู้แล้วนะว่าตัวไหนที่เอ้ยมันใช้งานเป็นอะไรโอเคนอกนั้นอะไรบางตัวอาจจะแบบไม่ได้ meta มากอะไรประมาณนั้นคือผมจะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นพิกก๊อตกับแฟชเนี่ยมันอยู่ S เหมือนกันแต่ผมก็ให้ตัวหนึ่ง tier อะไรตัวหนึ่งใช้งานได้จริงอะไรเงี้ยเพราะว่าผมมองว่ายังไงพิกก๊อตก็เก่งกว่าแฟชในตอนนี้นะครับคือถึงแม้จะเป็น S เท่ากันก็ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยมันเก่งเท่ากันไงผมก็เลยมีบางตัวที่เอ้ยเราจัดแยกไม่ได้เป็นแบบอยู่ใน tier อะไรที่แบบเฮ้ยคุณต้องมีอะไรคือแบบบังคับต้องมีเพื่อไปปลดพลังอะไรประมาณนั้นถ้าสมมติคุณจะเล่น UR ตัวนั้นแต่สมมติถ้าคุณเล่น Flash UR คุณไม่มี Flash ได้ไหมผมว่าได้นะเพราะว่ามันเอาเลือดมันเอาถึกอะไรเงี้ยหรือแบบเอ้ยแบบบางคนจะแบบพี่ครับผมเล่น Atomic อะไรเงี้ยพี่ผมไม่มี Atomic SSR Plus ได้ไหมได้ดิมันไม่ได้ damage เยอะอะไรอยู่แล้วฉะนั้นการมีกับไม่มีมันไม่ค่อยต่างกันไอ้ที่ผมอยู่ในตัว tier อะไรคือเป็นตัวที่แบบเฮ้ยศักยภาพมันอ่ะมันจะเป่งดีขึ้นในแง่ใดในแง่หนึ่งกับของการที่มีตัวละครนั้นๆอะไรประมาณนั้นนะครับ โบลอสอ่ะเดี๋ยวผมจะจับอะไรไปอยู่ใน tier ของมันแล้วกันนะโบลอสอาจจะให้ B แล้วก็จักรพรรดิเด็กอาจจะให้ A ไปก่อน ด้วงอาจจะให้ B นะครับผมพูด B B B ตัวนี้ B เหมือนกันแล้วก็พิกกอสไปเลยตรงนี้ คิงก็ให้เท่ากับซอมบี้แล้วก็ราชาทะเลเฮ้ยตัวนี้ของดีนะครับตัวนี้เนี่ยผมว่าผมให้อยู่ที่ S เท่ากันเลยผมว่า ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดนะครับกาโร่เอาไปเลย tier C นะครับแล้วก็ราชาเดี๋ยวให้ B นะครับอันนี้คือแบบไม่นับของอะไรเนี่ยในแง่การใช้งานเนี่ยผมก็จะให้เป็น tier ประมาณนี้นะครับสำหรับประจำเดือนธันวาคม 2568 นะครับ อันนี้คือแบบว่าไม่นับอะไรนะอะไรก็ตามที่โชว์ไปเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ